อ้าวผู้ใดนี่เนาะ ผู้ใดคือใส่หมวกงามแท้นี่นะ แต่งตัว คือสุดเซ็กซี่แท้นี่นะเฮ้อ น้องเนยพี่น้องเอ้ยหาหลอกเกี่ยวหญ้า ความมันน่าฮักของนาง ความดุมันของนางโอ้ย ได้จักสอบเลยเหรอ
มันก็ได้สอบหนึ่ง
<laughs> เท่า บ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ย
แต่ไม่
มาหยังบ่ได้มาหยังมาเบิ่งมาจอบเบิ่งเด็กน้อยใส่หมวกเลาะเกี่ยวหญ้า
ไปบ่ได้
หือ
ไปบ่ได้
<laughs> ติด ติดกับดักก็จับไปดีได้เกี่ยวนะโอ้ยโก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 ้ย ร้อนมา
มาตีนะคะ
<laughs> สิไปเกี่ยวไสเด้อนี่ ได้ได้ใช่บ่นี่เคยเกี่ยวใช่บ่
ฮะ
โอ้ย พวกพี่น้อง สีมือขนาดโอ้ยสิได้ สิได้รางวัลขนาดนี้นะโอ้ย ไปรอเกี่ยวหญ้าเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ย ตามภาษา น่ะมันนอนอยู่นะเอาโลดนะ ที่แถวตีนน่ะมันนอนน่ะเอามันขึ้นมาแล้วมันก็ เกี่ยวได้แหละ
เกี่ยวก็ได้ เกี่ยวเป็น
เอาพี่น้องเอ้ย พี่น้องก็ถามว่าเราเป็นอะไรแหน่อาการก็มันก็ไข้แหน่พี่น้องมันบ่ได้บวมเด้ แต่ว่ามันก็แค่ รู้สึกแบบว่าเราเดินเราก็ สิปวดๆนิดนึงแต่เราเดิน ก็ไปมาได้มันบ่ได้บวมเพราะว่า เราก็ล้างแผลสะอาดเบิดทุกอย่างพี่น้อง มันก็ยังเหลือแต่บาดค่ะบาดเซามันก็ถือว่าหาย โอ้ยพี่น้องให้เบิ่งดู ก็มาดุกระเดาะเท่านี้นะเฮ้อ เออ สิพาไปเบิ่งหมอลำเรื่องอยู่ขนาดนี้ สิไปบ่เบิ่งหมอลำเรื่อง มาอยู่บ้านห้อยปังน้อย ฮะ
ไปเลย
ไปบ่ ไปหรือบ่ไป ไปหรือไม่ไป
โอ้
<laughs> โอ้โหโอ้ยอย่าไปหมุนมันเถอะมันหมุนยากก็ได้
เอา มันเป็นอย่างไรแท้เนาะ
มื้อนี้หาวอหลีพี่น้องเอ้ยบอกว่าบ่ไปบ่ไปก็โอ้ย หาวเกิน งัวกินอยู่หญ้านี่นะ
กิน
กินบ่ อืม
ข้าวเกี่ยวหมด
ฮุบไปใส่กระสอบไว้ก่อน นี่เป็นน้ำน้อง
มันขำและ
ยังบ่ทันค่ำดอก น้ำน้องให้น้องเนยกับน้องหลีด มักมาเล่น ว่าน้องเนยก็บ่กล้าลงดอกผู้เดียวเพิ่นก็ย้าน อันนี้หน่อไม้พี่น้องหน่อไม้ที่ถ้าปลูกมันก็ขึ้นหลายๆเด้ ก้อนนี้น่ะบ่ขึ้นเลยก้อนนี้บ่งาม แต่ว่าก้อนนี้น่ะขึ้นขึ้นดีขนาดบ่ได้เอาฝุ่นมาให้คันเอาฝุ่นมาให้แฮ่งสิขึ้นหลายพี่น้องเอ้ย โอเคเดี๋ยวสิไปเว้า ให้ฟังพี่น้องบัดนี้ เกี่ยวกับน้องหลีดประวัติน้องหลีด น้องหลีดมีเอื้อยมีอ้ายจักคนมีพี่น้องจักคนน่ะนะเดี๋ยวสิไปเว้าสู่ฟังเพิ่นก็ถามมาหลายๆเด้
ให้กระเบิดเลย
อ่ะฮุบไป ฮุบมาไปใส่กระสอบโลดเบิดแล้วก็เบิดแล้วเว้ย ยังน้ำเกาะ ไป ชุบซอยดอก
ใช่เนี่ย
ชุบซอยดอกไปย่าง
ไปป่าลุง
อืมเมื่อยหรือยัง
มาเลย
เมื่อยแล้วก็พักผ่อนเอาเก็บใส่กระสอบไปให้ง่วงแล้วก็พักผ่อน
อืม
ไปกินน้ำแล้วแม่น้ำ ยัง ให้ถือให้อีก
มันบาดมือบ่
อือฮึ บ่บาดแล้วคันจะลูบมันอย่าลูบมัน ใช้ถุงมือได้ซะ คือว่าถือมา
เอาไว้ไม่เท้า
คือว่าถือมาข้างหนึ่งบ่แม่นติ
เอ้าเอาไว้ไม่เท้า
อืม
ว่าที่เหียสาบ่ทำไมอ่อนรถไปหา
อืม อืมพี่น้องเอ้ย หาวแท้ๆหาวเรียร้อน
ถ้ายิงไข่เท
เคยมาเล่นน้ำอยู่บ่นี่
เออ
ม่วนบ่
<laughs>
<laughs> น้ำน้ำน้องก็หลายเลยพี่น้องเอ้ย
ว้าว
น้ำน้องก็หลายหลาย
คือ
เลิกกันแล้วเว้ย
ถ้าลงหัวกลางลงกลางรถเขานะ
จึก โอ้ยบ่ให้ลงเลยผู้เดียวหามาเล่นเด็ดขาด เออแมงแคงพี่น้องเอ้ยฮะ
ใช่
นี่เนย
ใช่
นี่แมงแคงนี่
อืม
นี่แมงแคงแล้วนี่ปิดปุ่มอยู่นี่เนย
ใช่
นี่ปลาแน่นี่แหละบ่ได้พี่
เดี๋ยวนี้
เออเออหลายอหลี บ่ได้จังมาเอาพี่พี่ป้าเถอะพี่น้อง แมงแคงขึ้นหลายแท้เลย ปุ่นแซ่บๆแมงแคงนี่โอ้ ทางพี่ก็มีพี่น้อง อืมเนี่ย แมงแคงหลายๆพี่น้อง
ไปเชิญกับพวกนี้
อืม ไป
คันคาย
คันคายบ่ไปอาบน้ำติ โอเคพี่น้องสบายดีอีกรอบหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยพบพ้อกันคือเก่าซ่องบ่าวดาว อะไรพี่น้องมื้อนี้ก็สิมาเว้า ประวัติเรื่องประวัติน้องหลีด ว่าได้กาสิมาตอบคำถามหลายๆ เพิ่นถามมาหลายคนอยู่เพิ่นเข้ามาติดตามใหม่เพิ่นอาจสิบ่ทันรู้จัก ว่าน้องหลีดนั้นเป็นใดๆคือได้มาอยู่นำบ่าวดาวนะพี่น้อง หลายคนก็สงสัยเนาะก็ธรรมดาแหล้วเนาะพี่น้องก็ต้องสงสัยแน่ล่ะ ก็ต้องสงสัยแน่แหละเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยสิมาเว้าสู่ฟังพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็น้องหลีดนี่ก็ เป็นเด็กน้อยคนหนึ่งที่แบบว่า ดุได้พี่น้องดุมัน ดุนะได้เวลาเวลามาอยู่นำเฮานี่ก็ซอยเวียกได้หลายอย่างได้ ซอยเวียกได้ได้หลายอย่างแต่ว่าอยู่ในครอบครัวเพิ่นน่ะ อันแปลว่า มันบ่มีผู้พาเฮ็ดเวียก ก็ตามที่เห็นพี่น้องมียายผู้เดียวแล้วก็สิเฮ็ดหยังเนาะ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็บ่ได้เฮ็ด คือว่าแหละหน้าหน้านั่ง หน้าน้องหลีดน่ะมี ให้นาตะกร้าก็มีเบิดแต่ว่าบ่ขาดแต่บ่มีผู้พาเฮ็ด นั่นแหละพี่น้องก็เลยสิมาเว้าสู่ฟัง น้องหลีน่ะเป็นคนที่ เอิ้นว่ากำพร้า กำพร้าแม่ นั่นแหละ คำถามเพิ่นถามมาว่าเอ้ยน้องหลีน่ะมี มีพี่น้องจักคน มีพี่น้องจักคนมีพี่น้องอยู่บ่แม่นางไปไส พ่อนางไปไส นั่นแหละ คำถามที่สำคัญก็ได้ เราก็เลยสิมาตอบ แล้วก็เพิ่นถามว่าเป็นญาติพี่น้องกับบ่าวดาวบ่ ก็เลยสิมาตอบว่าเป็นญาติกันบ่ ก็เป็นญาติกันอยู่พี่น้องญาติอันคือแบบว่า ยายของน้องหลีนะเป็น เป็นพี่น้องกับ พ่อเฒ่าแม่เฒ่า กกเหงาอะไรพี่น้องกกเหงา กกเหงากัน กกเหงากันเกิดมาจากกกเหงาเดียวกันกับ เขาเฒ่าแม่นี่แหละนั่นแหละพี่น้องกันพี่น้อง พี่น้องห่างๆอยู่ก็ห่างกันอยู่ นั่นแหละ หลายคนก็ถามว่าแม่น้องหลีดไปไสแม่น้องเสียไปเสียชีวิตได้สามปีสี่ปีแล้วพี่น้องเอ้ยได้สามปีสี่ปีแล้ว แต่ก่อนนะน้องก็อาศัยอยู่ใน ในนานี่แหละหน้า หน้าที่เราเคยไปแบบผ่านไป หาหน่อหมอกหน่อไม้นะนาเหือที่เราไปเก็บผักขะแยงนะนั่นคือนาของน้องหลีดแต่ก่อนนะเพิ่นก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่แหละพี่น้อง แต่ว่า เว้าตามความจริงเฮาดูเฮาเดียวเนาะตามความจริงกับเพิ่นก็ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเพิ่นก็บ่ค่อยดุบ่ค่อยมั่นปานใดหั้นนะ แบบว่า บ่ค่อยดุบ่ค่อยมั่นบ่ค่อยพออยู่พอกินว่าอะไรก็ได้ เอาซ้ำอยากเฮ็ดแล้วเมื่อยแล้วก็อย่าแบบบ่บ่มีความอดทนหั้นนะตามความจริงเนาะพี่น้อง อันใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายเว้าอันใดบ่ม่วนก็ได้ เว้าตามความจริงก็คือเพิ่นบ่บ่ค่อยดุค่อยหมั่นปานใดดุน้อยว่าแล้วก็ได้ เฮ็ดไร่นาก็บ่พออยู่พอกิน ถ้าเราย้อนไปใน อดีตคือ ตอนยายน้องหลีดยังแข็งแรงนั่น ข้าวน้ำซ้ำปลานี่บ่อึดพี่น้องเหลือเล้า แต่พอยายน้องหลีดทำบ่ได้เลยก็ บัดนี้สืบต่อมานำแม่น้องหลีดแม่น้องหลีดก็ ทำนาก็ บ่แล้วพี่น้องบ่แล้วจักปีเลย ได้ปีละสามสิบสอบสี่สิบสอบก็บ่ได้ สามสิบสอบสี่สิบสอบบัดขายไปนำแหน่มันก็ เลยเบิดบัดนี้พี่น้องเอ้ย แม่น้องหลีดก็อายุก็ คันแม่นเพิ่นยังมีชีวิตอยู่ก็อายุเพิ่นก็ประมาณ สี่สิบคันฮอดก็ได้พี่น้องสามกว่า สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบนี่แหละประมาณนี้แหละ คันแม่นเพิ่นยังมีชีวิตอยู่ก็ได้ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็คือว่าบัดนี้แม่เสียไปแล้ว อยู่นำยาย อยู่นำยายนั่นแหละ คือว่าพ่อก็บ่บ่ค่อยอั่น อดทนแม่ก็บ่อดทนพ่อก็บ่อดทนมันก็เลยแบบว่า บ่อดทนต่อหน้าเวียกหน้างานหั้นนะพี่น้องมันเลยแบบว่า มันบ่แล้วเฮ็ดหยังก็บ่แล้วก็เลยบ่พออยู่พอกินหั้นนะ แต่พอแม่ ตายจากแล้วก็อยู่นำยาย และอยู่นำยาย แล้วก็หลายคนก็ว่าสงสัยว่ามีเอื้อยมีน้องจักคนน้องหลีด น้องหลีดนี่มีเอื้อยสองคนเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ตามความจริงสิเล่าให้ฟัง มีเอื้อยสองคน เอื้อยคนกกนั้นได้ผัวแล้ว เพิ่นไปทำงานอยู่ฝั่งไทย แต่ว่าเพิ่นได้ผัวแล้วสร้างครอบครัวแล้วเพิ่นก็เอาครอบครัวเพิ่นบัดนี้ ก็หาใส่ครอบครัวเจ้าของ นั่นแหละ หาใส่ครอบครัวเจ้าของแบบว่า ไผก็สร้างเรือนสร้าง สร้างเรือนสร้างซานพี่น้องเอ้ย นั่นแหละไปทำงานอยู่ฝั่งไทยหลายปีแล้วบ่ได้มา บางทีก็ติดต่อหาบ่ติดต่อหาเอื้อยคนที่สองก็ อยู่ในบ้านนี่แหละพี่น้องก็ไปมีผัว แล้วก็อยู่ตาม อยู่ไผอยู่มันเนาะแล้วก็โดนๆจึงมาแวะมาเวียนมา หากันเทื่อหนึ่งไผก็บ่มีต่างคนต่างบ่มีพี่น้องหาหาเช้ากินค่ำหั้นนะ นั่นแหละ ส่วนยายน้องหลีดก็มีลูกหลายคนอยู่เพิ่นก็อยู่ไปก็อยู่ครอบครัวเพิ่น ก็ต่างคนก็ต่างมีภาระเนาะพี่น้อง ภาระไผภาระมันว่าแล้ว ลูกหลานก็หลาย แต่ว่าสุดท้ายก็อยู่กับหลาน นั่นแหละ ไผก็ได้ จักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้อง น้องหลีดกัน บ่มีที่พึ่งคือบ่มีผู้หาเงินหาคำ แปลว่านางได้ร่ำได้เรียนก็ ญ้อน พี่น้องญ้อน ผู้ใหญ่ใจดีแหละเพิ่นซอยมานี่ก็ได้พอมีเงินมีคำได้ไปโรงหำโรงเรียน คือที่ว่าอะไรพี่น้อง พอได้มีเงินมีคำไปโรงหำโรงเรียน คันว่าพ่อนางก็อยู่ อยู่แต่ว่าอยู่หน้านี่แหละนี่ อยู่หน้านี่ เราก็อยู่ตามภาษาเราพี่น้องเอ้ย มันก็ว่าความจริงบ่ได้เนาะพี่น้อง อยู่ตามภาษาเราแหละ อยู่กับหาเช้ากินค่ำ อยู่คนเดียวพี่น้องเอ้ย จักสิว่าจั่งใดน้องหลีดนะขาดที่พึ่งแบบว่าที่พึ่งแบบ การ ดูแลเรื่องเงินแน่บ่มีผู้ใดหาบ่มีไผ อันนั้น ผู้นี้ไผหาไผป้อนนะนะพี่น้อง คันว่าผู้เขาเจ้ามีพ่อมีแม่ครบก็ยังว่า หานั่นหานี่พอได้แล้วก็ป้อนให้ลูกให้เต้าพอได้ซื้ออยู่ซื้อกิน นั่นแหละ อันนี้ก็ได้ ก็เลยเพิ่นก็ เฮาก็แบบว่าลิต้นแน่พี่น้องลิต้นลิต้นนาง น้องหลีดก็ลิต้นน้องเนยก็ลิต้น ก็เลยเอามาอยู่นำกันนี่แหละมีหยังก็กินนำกัน บ่มีก็บ่ได้กินแต่ว่าอยู่แบบ นี่แหละพี่น้องหาอยู่หากินตามธรรมชาติคือที่เห็นนี่แหละ คือที่พี่น้องเห็น นั่นแหละน้องหลีดก็ตอนนี้ก็อายุสิบเอ็ดปีกว่าสิฮอดสิบสองปีแล้ว นางก็เข้าโรงเรียนมหนึ่งตอนนี้ก็เข้าโรงเรียนมหนึ่ง ก็บ่ฮู้ว่าอนาคตสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องก็รอเบิ่งรอลุ้นรอชมไปนำกัน โอ้ยมาอย่างเดะอันนี้ก็ได้
ว่าแล้วค่ะ
ญาติได้เกี่ยวหญ้านะ นั่นแหละพี่น้องที่ว่าให้ฟังก็มีส่ำนี้ผู้ใดมีคำถามใดของใจก็ ถามเข้ามาได้พี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สบายดีเด้อพี่น้องลาแล้วบ๊ายบายแล้ว
บ๊ายบาย